พระคาถาอยู่เย็นเป็นสุข ปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตราย ชีวิตสงบสุขและร่มเย็น เสริมความรักสันติสุขและดึงดูดสิ่งดีๆในชีวิต พระคาถาอยู่เย็นเป็นสุข เป็นพระคาถาที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเสริมความสงบสุขในชีวิต ปกป้องคุ้มครองจากอันตราย เสริมสิริมงคล และทำให้ผู้สวดมีความร่มเย็นเป็นสุขทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทั้งยังช่วยสร้างความสมดุลในชีวิต ทำให้ครอบครัวและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นเป็นไปอย่างราบรื่น มีความสมัครสมานสามัคคี และนำพาความสุขสงบบังเกิดในทุกมิติของการดำเนินชีวิต ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวะ ขมามิหัง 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 อิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภุมมะเทวะ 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 ขมามิหัง พระคาถาอยู่เย็นเป็นสุข เปี่ยมด้วยพุทธคุณในด้านความสงบสุข ความปลอดภัยและความร่มเย็นในชีวิต ทั้งในเรื่องส่วนตัว ครอบครัว และสภาพแวดล้อมรอบตัว ช่วยเสริมดวงชะตาให้มีความราบรื่น ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีและเพิ่มพูนสิริมงคล ทำให้ชีวิตมีความสุขและสมดุล ทั้งนี้การสวดพระคาถาควรทำควบคู่กับการประพฤติตนในทางที่ดีและสร้างบุญกุศล เพื่อให้พุทธคุณของพระคาถาส่งผลได้อย่างเต็มที่และยั่งยืน